หน่วยที่ 1 อันตรายจากโควิด หรือโควิด-19 นั่นเองค่ะ โควิดคืออะไร โควิดหรือเชื้อไวรัสโคโรนา เป็นไวรัสที่ถูกพบครั้งแรกในปีค.ศ. 1960 แต่ยังไม่ทราบแหล่งที่มาอย่างชัดเจนว่ามาจากที่ใด แต่เป็นไวรัสที่สามารถติดเชื้อได้ทั้งในมนุษย์และสัตว์ ปัจจุบันมีการค้นพบไวรัสสายพันธุ์นี้แล้วทั้งหมด 6 สายพันธุ์ ส่วนสายพันธุ์ที่กำลังแพร่ระบาดหนักทั่วโลกตอนนี้ เป็นสายพันธุ์ที่ยังไม่เคยพบมาก่อน คือสายพันธุ์ที่ 7 จึงเรียกว่าเป็นไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ และในภายหลังถูกตั้งชื่ออย่างเป็นทางการว่าโควิด-19 หรือโควิด-19 นั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูอาการกันค่ะ เมื่อติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือไวรัสโควิด-19 อาการของไวรัสจะเป็นยังไงมาสังเกตได้ง่ายๆด้วยตัวเองดังต่อไปนี้เลยนะคะเด็กๆ 1. มีไข้ 2. เจ็บคอ 3. ไอแห้งๆค่ะ และ 4. น้ำมูกไหล 5. หายใจไม่ค่อยสะดวกนะคะ แล้วก็ 6. เหนื่อยหอบง่ายค่ะ เด็กๆ และท่านผู้ปกครองเช็คอาการของตัวเองด้วยนะคะ เด็กๆ คะ ถ้าหากมีอาการโควิด-19 เราจะควรทำยังไงดี เดี๋ยว Teacher อันจะมาบอกนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ หากมีอาการของโรคที่เกิดขึ้นตาม 5 ข้อดังกล่าว เราควรพบแพทย์เพื่อทำการตรวจอย่างละเอียดนะคะ และเมื่อแพทย์ซักถาม ควรตอบตามความเป็นจริง ไม่ปิดบัง ไม่บิดเบือนข้อมูลใดๆเลยนะคะ เพราะจะเป็นประโยชน์ต่อการวินิจฉัยโรคอย่างถูกต้องมากที่สุดเลยนะคะ หรือถ้าหากเพิ่งเดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยง เราควรกักตัวอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปข้างนอกเป็นเวลาอย่างน้อย 14 วันเลยนะคะ เพื่อให้ผ่านช่วงเชื้อฟักตัว ให้แน่ใจจริงๆก่อนว่าไม่มีเชื้อนะคะ เรามาดูวิธีการป้องกันกันนะคะ 1 เลยนะคะ หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีอาการไอจามน้ำมูกไหลหอบเหนื่อยนะคะ แล้วก็มีเจ็บคอ 2. หลีกเลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงนะคะ 3. สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ เมื่ออยู่ในพื้นที่สาธารณะนะคะ 4. นะคะ ระมัดระวังการสัมผัสพื้นผิวที่ไม่สะอาดนะคะ 5. ล้างมือให้สม่ำเสมอนะคะ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะคะ อย่างน้อย 20 วินาทีนะคะ ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์จะไม่ต่ำกว่า 70% นะคะ ที่ไม่ผสมน้ำนะคะเด็กๆ 6 นะคะ งดจับตาจมูกปากขณะที่ไม่ได้ล้างมือนะคะ 7. หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดสัมผัสต่างๆนะคะ โดยที่ไม่มีการป้องกันนะคะ และ 8. รับประทานอาหารสุกสะอาด ไม่ทานอาหารที่ทำจากสัตว์หายากนะคะ เช่นค้างคาวนะคะ